สวัสดีครับ ผมจักร์ ณัฐพลครับ คลิปนี้เราอยู่กับ G&L Guitar ครับสำหรับแบรนด์ G&L เนี่ยผมเคยทำ Review ไว้แล้วนะครับ 1 คลิปนะ แล้วก็ได้บอกเล่าถึงเรื่องประวัติของ G&L ด้วยนะครับ แล้วสำหรับคลิปนี้เนี่ยเอาเป็นว่าเรามาฟังกันคร่าวๆนะ G&L เนี่ยเป็นแบรนด์กีตาร์ระดับโลกภายใต้การสร้างของคุณ Leo Fender นะครับ ซึ่งคุณ Leo Fender เนี่ยเขาก็เป็น ช่างกีตาร์ในตำนาน เป็นผู้สร้างแบรนด์ Fender นะครับ ซึ่งแบรนด์ Fender ก็เป็นกีตาร์ในตำนานไปแล้วนะครับ แล้วช่วงสุดท้ายเนี่ยแกก็ได้มาสร้างแบรนด์ G&L นะครับ และตัวคุณ Leo Fender ก็พูดไว้นะว่า G&L เนี่ยเป็นกีตาร์ไฟฟ้าที่ดีที่สุดเท่าที่เขาเคยสร้างเลยนะครับ โอเคสำหรับตัวนี้นะก็มีชื่อรุ่นว่า Comanche นะครับ ซึ่งเป็น Limited Edition นะของปี 2021 นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นปีใหม่ล่าสุดเลยนะครับ สีทั้งหมดที่มีในรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 สีนะครับ ก็คือ Tobacco Sunburst แล้วก็ Charcoal Blackbird และตัวนี้นะครับก็เป็น Aqua Burst นะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องสเปคกันเนี่ย เรามาลองฟังเสียงกันก่อนนะครับ เรามาเริ่มด้วยเสียง clean ที่ Pick Up ตัวแรกกันนะครับ ก็คือ Pick Up Neck นะครับ พูดถึงปิกอัพของ G&L เนี่ยเสน่ห์อย่างหนึ่งของเขานะครับ ก็คือเสียงที่ใสเคลียร์สะอาดนะครับ ค่อนข้างที่จะเงียบมากนะ แทบจะไม่มี noise มารบกวนเลยนะครับ ตัวต่อไปเดี๋ยวเรามาลองตัวผสมดูนะครับ ระหว่างตัว neck กับตัว mid ครับผม พอเราผสมระหว่างตัว neck กับตัว mid นะครับ มันก็จะได้เสียงที่นุ่มนวลขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของ character ที่หลากหลายในการผสมปิกอัพนะครับ ต่อไปเรามาฟังตัวที่เป็น single coil ตัวเดียวที่ตัว mid นะครับ พอเป็นปิกอัพกลางนะครับ เสียงมันก็จะมีความตั้งๆขึ้นแข็งๆขึ้นนะครับ ตรงนี้ส่วนใหญ่ผมจะชอบเอามาเล่นพวกเป็นแบบ single note นะครับ หรือว่า feeling แบบว่า double stop อะไรที่เราอยากให้เสียงมันมีความแข็งๆโพนะครับ โอเคครับปิกอัพต่อไปนะก็จะเป็นปิกอัพตัวผสมนะครับระหว่างตัวกลางนะครับก็คือตัว mid กับตัว bridge นะครับลองฟังกันดูครับ ก็แก๊กนี้ก็เป็นอีกแก๊กหนึ่งที่ค่อนข้างมีเสน่ห์นะส่วนตัวผมชอบเล่นแบบว่าเอาไว้เล่นแบบเสียงแบบจิ๊กโก๋เก่าๆหน่อยนะครับหรือว่าเราจะเอามาตีคอร์ดก็ไพเราะไปอีกแบบหนึ่งนะครับ โอเคต่อไปนะครับปิกอัพตัวสุดท้ายก็คือตัว bridge นะครับเราลองมาฟังกันดูครับ ก็สำหรับแก๊กนี้ก็จะเป็นเสน่ห์ของกีตาร์ทรง Strat มากๆนะครับ มันจะให้ความเหม็นๆเก่าๆจิ๊กโก๋ยิ่งกว่าแก๊กผสมอีกนะครับ ตรงนี้ผมก็ชอบนะ ยิ่งถ้าเกิดแบบเราเอามาใช้กับเสียง overdrive เนี่ยมันก็จะเป็นเสียงโซโล่ที่เท่มากๆนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดกันถึงเรื่องสเปคของตัวนี้กันครับ ที่คอนะครับด้านหลังตรงนี้นะครับ เขาจะใช้เป็นไม้ Roasted Hard Rock Maple นะครับ ก็คือไม้ที่ผ่านกรรมวิธีอบไล่ความชื้นด้วยความร้อนมากกว่า 100 องศาเซลเซียสนะครับ อันนี้มันก็จะมีข้อดีคือเพื่อให้ไม้เนี่ยมีความแห้งสนิท เหมือนกับไม้ที่ถูกผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ แล้วก็จะได้โทนเสียงที่ดีขึ้นนะครับ แล้วทางด้านหน้าตรงนี้นะครับ fingerboard นะครับ ก็จะเป็น Indian Rosewood นะครับ ให้มาทั้งหมด 22 fret นะครับ เป็น fret ขนาด Medium Jumbo นะ แล้วก็ Scale Length Core เนี่ยก็จะเป็น 25.5 นะครับ ก็จะเป็นขนาดความยาวมาตรฐานของ Strat ทั่วไปนะครับ ส่วนเรื่องของ Radius เนี่ยความโค้งเว้าตรง fingerboard นะครับ จะเป็น Radius 12 นะครับ Radius 12 เนี่ยผมก็มองว่าออกไปในทิศทางของเริ่ม modern นะครับ ก็จะทำให้เล่นง่ายดันสายก็จะไม่ค่อยมีอาการติดนะครับ เพราะว่า radius เนี่ยค่อนข้างแบนนะ แล้วก็ทางด้านลูกบิดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นลูกบิดแบบล็อกสายนะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของความเสถียรนะ แล้วก็ถือว่าเวลาที่เราตั้งสายเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวเรื่องเพี้ยนนะ เพราะเราสามารถแบบบิดล็อกได้นะครับ ก็จะมีความเสถียรกว่าลูกบิดทั่วไปนะครับ และที่คอเนี่ยเขาจะเคลือบเป็นซาตินมานะครับ ก็จะมีความด้านๆนะ อันนี้ก็ถือว่าเล่นสบายมือลื่นดีนะครับ ไม่มีติดขัดอะไรนะเวลาเล่น เรามาดูที่ body นะครับ ทางด้านหลังตรงนี้นะครับ body ก็จะเป็น basswood นะครับ ต่อไปที่ด้านหน้านะครับ ก็จะปะด้วย Poplar Birch นะครับ ก็ลายค่อนข้างสวยเลยนะ แล้วก็พอเป็น Poplar เนี่ย มันจะไม่ค่อยซ้ำลายนะ มันจะแบบ random ไปเรื่อยเลย สมมุติว่ารุ่นนี้ 10 ตัวเนี่ย ผมคิดว่าลายแต่ละตัวก็ไม่น่าจะซ้ำกันนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ Pick Up กันนะครับ ที่ Pick Up เนี่ยก็จะเป็น MFD Z Coil Hum Cancelling นะครับ ตรงนี้สำหรับคนที่แบบไม่ชอบเรื่องแบบเสียงรบกวน ชอบเสียงใสๆเคลียร์ๆเนี่ยก็น่าจะถูกใจนะครับ อย่างเมื่อกี้ที่ผมลองไปเนี่ยส่วนตัวผมก็รู้สึกว่าเสียงมันค่อนข้างสะอาดสะอ้านนะครับ แล้วก็มีความใสๆเป็นแก้วแก้วดีนะครับ แล้วอีกจุดเด่นหนึ่งของ Pick Up G&L ที่แบบว่า Leo Fender เป็นคนออกแบบเนี่ย ถ้าเพื่อนๆลองดูนะ มันจะมีหมุดแยกของมันออกมาต่างหากเนี่ย ตรงนี้นะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าไม่พอใจเรื่องของ balance อะไรต่างๆเนี่ย ระหว่างสายเนี่ย เราสามารถเอาหกเหลี่ยมเล็กๆนะครับ มาขันปรับแยกความสูงต่ำได้ต่างหากเป็นอิสระเลยนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบของ Pick Up ของ G&L นะครับ และที่ตรง bridge นะครับ อันนี้ก็มีชื่อเสียงแล้วก็ดังมากๆของ G&L นะครับ ที่ขึ้นชื่อเรื่องความเสถียรนะ ก็คือ bridge แบบ Duo Fulcrum นะครับ อันนี้คือผมเล่นดูเนี่ย ไม่ว่าจะโยกขึ้นโยกลงเนี่ย เวลาที่มันดันกลับมาที่เดิมเนี่ยค่อนข้างเสถียรนะ แล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเพี้ยนนะ เดี๋ยวเราลองดูอย่างเงี้ย หรือจะโยกขึ้น อันนี้ก็นับว่าเป็นนวัตกรรมที่สุดยอดของคุณ Leo Fender นะครับที่ทิ้งไว้ให้กับ G&L นะ แล้วก็ยังมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งที่ผมได้ลองเล่นดูแล้วก็อยากนำเสนอมากๆคือเรื่องโทนนะครับ ส่วนใหญ่โทนเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยมันจะแบบ high cut ได้อย่างเดียว แต่ตรงเนี้ยเขาทำมาให้ใช้งานได้คุ้มค่ามากนะครับ ก็คือโทนอันแรกเนี่ยจะเป็นการตัดเสียงสูง ส่วนอันหลังเนี่ยจะเป็นการตัดเสียงเบสเดี๋ยวผมลองสาธิตให้ดูสมมุติว่าตอนนี้ผมเปิดโทนเต็มนะครับ แต่ผมลดโทนลงนะครับ ปิดไปเลยนะ มันก็จะ cut high นะครับ เห็นไหม high มันจะถูก cut ไปนะ ถ้าค่อยๆคลายขึ้นมา เสียงแหลมมันจะกลับมาแล้ว หรือว่าเปิดเต็ม อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกเกิดเวลาบางทีกีตาร์เราแหลมไปในบางเพลงอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถเล่นลูกเล่นตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่ผมบอกตรงนี้ก็เป็นการ cut เบสเดี๋ยวลองดูนะ แม้เสียงมันบางลงแล้ว เพราะมันโดน cut เบสออกไปนะครับ นี่เห็นไหมเยี่ยมเลยนะตรงนี้ มันจะแยกได้เลย high กับเบสหรือปิดหมด หรือว่าเราเพิ่มเบสขึ้นมา แต่ในเทคนิคของผมผมให้มองว่ามันเป็นตัว cut นะไม่ใช่การเพิ่ม ถ้าเกิดเราไม่ปรับโทนเลยก็คือโทนปกติถ้าเราหมุนไปเรื่อยๆมันก็ cut ย่านเบสให้หายออกไปเท่ากับเวลา cut เบสออกมันก็จะได้ยินแต่พวกเสียงกลางเสียงแหลมนะแล้วก็ในทางตรงกันข้ามถ้า cut high ออกเงี้ยเราก็จะได้ยินเสียงเบสเยอะแล้วก็มีเสียงกลางติดมาด้วยตรงนี้ถือว่าใช้งานได้อิสระนะครับเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆผมไม่ค่อยได้เจอในกีตาร์ทั่วๆไปนะและอีกอย่างหนึ่งนะครับเจ๋งไม่แพ้กันก็คือเรื่องของโทนตรงนี้ครับมันดึงขึ้นมาได้พอดึงขึ้นมาได้เนี่ยมันจะเป็นการเปิดปิกอัพในแบบที่ Strat ทั่วไปทำไม่ได้นะครับอย่างผมจะยกตัวอย่างให้ดูก็คือสมมติตอนนี้เราอยู่ที่ selector ตัวแรกใช่ไหมครับมันก็จะใช้เป็นตัว neck ถ้าเกิดผมดีดเปล่าๆ ก็คือการใช้ pick up ตัว neck เนาะแต่ถ้าเกิดผมดึงขึ้นมาปุ๊บมันจะเป็นการเปิดให้เราสามารถใช้ pick up ตัวหลังได้อันเนี้ยเท่ากับว่ากีตาร์ Strat แต่ว่าจะได้เสียง feel แบบ Tele เลยเดี๋ยวเรามาลองฟังกันดูนะ ตบลงไปก็เป็น single coil ตัวหน้าตัวเดียว ดึงขึ้น ตรงนี้ก็เป็นอะไรที่เจ๋งมากๆนะครับ เราสามารถมีเสียง Tele ใน Strat ได้ด้วย และยังไม่จบเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดปรับมาที่แก๊ก2ปุ๊บ เท่ากับว่าปิกอัพทุกตัวนะครับ จะถูกเปิด เราก็เล่นปิกอัพ3ตัวได้เลย เสียงมันเป็นยังไง เดี๋ยวลองมาฟังดูนะ กับปิกอัพ2ตัวเฉยๆ กดลงไป กับดึงขึ้นมา มันก็จะมีความแบบเสียงป่องๆขึ้นนะ เพราะว่าแบบมันมีการเพิ่มตัว bridge ตัวนี้เข้ามาด้วยนะ ตรงนี้ก็เจ๋งดีนะ มันสร้าง character ได้เยอะเลย เดี๋ยวผมจะลองเล่นสลับไปสลับมาหลายๆปิกอัพนะ แล้วเพื่อนๆลองสังเกตกันดูนะครับ ว่าเวลามันใช้งานเนี่ยเสียงมันต่างกันแค่ไหนนะ ประมาณนี้นะครับกับระบบ Pick Up ของเขานะ ก็ถือว่ากีตาร์เนี่ยให้สเปคค่อนข้าง modern แล้วก็ใช้งานได้หลากหลาย แล้วก็มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากๆนะครับ ตรงนี้ขอคารวะคุณ Leo Fender จริงๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกับเสียงแตกที่เป็น feel แบบ overdrive กันบ้างนะ ว่ามันโดนกับ Pick Up แบบนี้แล้วเสียงเป็นยังไงครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวทีนี้เรามาลองทดสอบแบบว่าเสียงแตกที่มัน high gain ขึ้นไปแล้วเราลองดูว่าประสิทธิภาพของ Single Coil เนี่ยมันตอบสนองกับเสียงแตกแบบ high gain ยังไงบ้างครับ โอเคครับสำหรับ G&L ตัวนี้นะครับ ทั้งเสียง clean หรือว่าเสียงแตกแบบ overdrive แล้วก็เสียงแตกแบบ high gain ที่ได้เล่นไปเมื่อกี้ ผมถือว่า Pick Up Single Coil เนี่ยตอบสนองได้ค่อนข้างดีนะ เล่นได้กว้างมากๆนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจนะ ไว้โควิดคลี่คลายเนี่ยเราสามารถเข้าไปทดสอบได้ที่ร้าน MusicCollection ทุกๆ สาขานะครับ หรือตอนนี้นะครับ ใครอยากจะเข้าไปดูสินค้าไปดูกีตาร์อะไรนี่ก็ไปดูได้ที่เว็บไซต์ MusicCollection นะครับ สามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้เลยนะ ช่วงนี้เขาก็ส่งไวมากๆนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณร้าน MusicCollection ด้วยนะครับ ส่งตัวนี้มาให้ผมได้ทดลองให้ทุกคนได้ฟังเสียงกัน ยังไงเนี่ยอย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ